มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อดีตศิลปินแห่งชาติชื่นชมหยกเป็นเด็ก 15 ที่ชัดเจนมาก จากที่กรณีของหยกนักเคลื่อนไหวทางการเมืองวัย 15 นั้น ได้ออกมาพูดเรื่องการใส่ชุดนักเรียนเพื่อไปโรงเรียนนะคะ แล้วก็ประเด็นที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นที่จับตามองอย่างมากนะคะ เมื่อหยกได้ทำการปีนรั้วโรงเรียนเพื่อเข้าไปศึกษา แต่ว่าทางโรงเรียนไม่อนุญาต โดยให้เหตุผลว่าเนื่องจากหยกนั้นทำผิดกฎระเบียบของโรงเรียนดังกล่าว แต่อีกแง่มุมนั้นมีการกระแสตีกลับนะคะ ถึงการกระทำของหยก โดยผู้ใช้โซเชียลหลายรายได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าการสวมชุดนักเรียนหรือยูนิฟอร์ม มีประโยชน์หลายอย่างอาทิเช่น ลดความเหลื่อมล้ำในโรงเรียน อีกทั้งยังบ่งชี้ว่าเราเป็นนักเรียน แยกบทบาทของแต่ละคนได้อย่างชัดเจน แต่แล้วท้ายสุดทางโรงเรียนนั้นมีหนังสือแถลงการออกมา โดยระบุว่านางสาวธนลบไม่มีสภาพการเป็นนักเรียนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ เนื่องจากการมอบตัวไม่เป็นไปตามเงื่อนไขในการมอบตัวตามประกาศของการรับนักเรียนปีการศึกษา 2566 ที่กำหนดให้นักเรียนทุกคนต้องมามอบตัวที่โรงเรียน พร้อมกับผู้ปกครอง ดังนั้นจึงเป็นเหตุให้วันที่ 10 มิถุนายน 2566 ระบบจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคลของกระทรวงศึกษาธิการจึงไม่มีฐานข้อมูลของนักเรียนของนางสาวธนลบในระบบตั้งแต่ต้น ล่าสุด 17 มิถุนายน 2566 ที่ผ่านมา สุชาติ สวัสดิ์ศรี นักเขียนชาวไทยหรือที่รู้จักกันในนามปากกาสิงห์สนามหลวง อดีตศิลปินแห่งชาติที่ได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้เช่นเดียวกันนะคะ โดยระบุข้อความว่าอายุ 15 เท่านั้น เขียนบอกความรู้สึกของตัวเองได้แจ่มชัด สมัยเรียนหนังสือทั้งในช่วงวัยเด็กแล้วก็วัยรุ่นเมื่อ 60 ปีก่อน ผมไม่เคยรู้จักคำว่าจริยธรรม เข้าใจว่าคำคำนี้เพิ่งจะมาในวิชาสอนเมื่อไม่นานมานี้ และถ้าผมอายุ 15 เท่าหยกสมัยนี้ก็คงจะมีปัญหาเหมือนกัน โดยเฉพาะคำว่าศีลธรรมอันดีงามในประเทศนี้ ยิ่งมีปัญหาหนักยิ่งมีการแถลงไล่หยกออกจากโรงเรียน ก็ยิ่งอยากจะให้สนทนาเรื่องปรัชญากับจริยธรรมกับครูบาอาจารย์ในโรงเรียนนี้ว่า พวกท่านเป็นชาวพุทธประเภทไหน อดีตศิลปินแห่งชาติชื่นชมหยกเป็นเด็ก 15 ที่ชัดเจน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ